สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเมนูโกโก้ปั่นหรือว่าโกโก้ลาวาให้ดูกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นเราราดช็อกโกแลตท็อปปิ้งลงใส่ในแก้วเลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 20 ออนซ์นะครับสำหรับเมนูนี้ครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับโรยข้างแก้วหรือว่าแต่งแก้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์นะครับราดข้างแก้วเลยนะครับ อันนี้เป็นเมนูโกโก้ปั่นหรือว่าโกโก้ลาวาอัลมอนด์นะครับทุกคน หลังจากนั้นก็เทโกโก้ที่เราปั่นเตรียมไว้เรียบร้อยลงใส่ในแก้วเลยนะครับ วันนี้เราทำแบบเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากนั้นเราก็มาท็อปปิ้งด้วยวิปปิ้งครีมนะครับ กดลงไปเลยครับ smooth ละมุนน่ากินมากเลยครับ เมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เข้มข้นมากเลยครับราดลงไปเลยครับ สีสันสวยงามน่ากินมากเลยครับ วันนี้วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยโอริโอนะครับ ตกแต่งข้างแก้วเลยนะครับ วางลงไปเลยครับ น่ากินมากเลยครับ เมนูนี้ สีสันสวยงามมากเลยครับ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตชิพอีกทีนึงนะครับราดลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์นะครับโรยลงไปเลยครับ น่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้ หลังจากนั้นก็ท็อปปิ้งด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับราดลงไปเลยแบบฉ่ำๆเลยครับ smooth ละมุนน่ากินมากครับเมนูนี้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นหรือว่าโกโก้ลาวาอัลมอนด์นะครับ น่ากินไหมครับ